บทที่สิบสองชนาสนะชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสกยาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาทวีสตินายกาสเปปฏิทิตามยังพุทธเกเดมนุสลาทิเสปฏิทิโตมยังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตมยัง อุเลสปปะคุณากโรหัตเยเมอนุรุตโตสารีปุตโตจาทักขิเนโกทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจาวามะเกทักขิเนสวเนเมหังอสุวานันทราหุโลกัสสโปจามหานาโมอุปาสุวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสิโนสิริสัมปโนโสภิตุพงมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสเมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาลโกจาอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชตานัลลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเทราชิชิตาชิตวาสาวกาจาสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนราสาชลันตาสีลเตเชนะอาคัมมะเคสุสันทิตา อาจานังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตกันทัจคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจาอานานาติยาสุตกังอากาเสจทันนังอาสิเสสาปกาลสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสัพตปกาลลังกตาวาตาปิตาสิสัญจาตาปหิราชันตุปัทวาอาเสสาวินยังยตุอนันตชิตเตสตาภวันวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญจเรชนะปัจจรามัจจมิวิหารันตังมหิตเลสทาปาลินตุมังสเปเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวตมานุภาเวนะชิต ริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวาปาลิโตจารามิชินะมัชเลเตพะหุสหัสสมาภิมิมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโคลจเสนมาลังธนาทิธรรมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตเชมังคลานิ วาลาติเลกัมมัมพิยุสิตาสัปปาลติงโคลัมปนาจักขวมังกัมมาตถายคังอันติสุนันทติตาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตเชมังคลานิ นาจาคีริงคชาวรังอติมัตตภูตังทวาคีจักกามาสานิวสุราลุนันตังเมตตาสุ ภูเสกาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิอุชิตาคังคมติหัตถสุธาลุนันตังวาวติโยชนะปะทังคุลิมาลกัง วันตังอิทีวิสังคตโมวิจวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชะมังคลานิกตวานะกัตมัตอุทาลังอิวะคปนิยาจินจายาสุทาวัจนาจยายามัจเจสเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกาวาทะเกตุงวาทาปิโรปิตัง มะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชะมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิง พุเตนะเทระพุชเคนะมาปยันโตอิทุปเทสาพุทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐพุชาเคนะสุทัฏฐหัตถังธัมมังวิสุทธิจุติพิธาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวเตชยมังคลานิ เยตาปิพุทธชยมังคลาคาถคาตวโยวาจโนทินาทิเนสรเตมนันนีอิตวานะเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมคังสุขังอธิคมยานโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพานินางปุเรตวปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังอิเตนะสัจจวัชเชนะหุนตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวัง ตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลปาราชิตปัลลังเกสีเสปเทวิโปคะเลอภิเสเกสพพพุทธานังกคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหหิตังสุขโนสุมุหุโตจัสุริทังปมาจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังมณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวาลนบันตเทปทักขิเน ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสัพพ สังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต